สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับคืนวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ FC ก็รอบ่าวเฒ่าก็รอ นะครับอชมพู่นะครับหวยซองสายอชมพู่นะครับเลขวิ่งตัวเดียว นะครับ3ตัวหางเดียวท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับอชมพู่นะครับลงงวดแรก นะครับเพราะว่าผู้ที่เพิ่นให้มานะครับเพิ่นว่าให้ลงที่ช่องบ่าวเฒ่าพี่น้อง นะครับเลขวิ่งก็ถือว่ามากของเพิ่นอยู่ครับผม นะครับ วิ่งบน3นะครับผม3ไปหลักร้อยพี่น้องนะครับงวดแรก3ก็ถือว่ามานะครับชุดบน3ไปหลักร้อย เอางวดนี้นะครับอชมพู่นัดไว้นะครับวันที่15ได้พี่น้องเด้อนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมจะลงให้ เช้า วันที่16พฤษภาคม2568นะครับเพราะอชมพู่ว่าให้ลงตอนเช้า ขึ้นนี่กับประมาณจะ3 ทุ่มแล้วพี่น้องนะครับลงให้ตอนเช้าให้ FC ได้เบิ่งตอนเช้า งวดนี้จะเป็นงวดที่2ผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งก็อย่าเผลอนะครับจับคู่เลข3ตัวนะครับงวดนี้ได้มาหางเดียวเหมือนเดิม นะครับตอนนี้อชมพู่อยู่ในสายนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าวและ คุณพ่อคุณแม่น้องๆนะคะมาแล้วมาแล้ว
ครับ
ซองระสอนมาแล้วนะคะเม็ดเดียวนะคะอชมพู่เห็นอชมพู่ยังตกใจขนลุกเลยนะคะ
ถึงขนาดนั้นเลยครับอชมพู่
ขนลุกเลยผู้บอกตรงว่าผู้ขนลุกอย่างที่ผู้ส่งไปให้พี่บ่าวนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นลายมือผู้นี่ก็อาจจะไม่เชื่อกันอันนี้มันเป็นลายมือของ ทางโน้นส่งมานะพี่บ่าวเนาะ
ครับเป็นลายเป็นคนที่ส่งมาให้อชมพู่นะครับสายอชมพู่
ใช่ ผู้เห็นแล้วผู้ขนลุกเลย
เป็น หวยซองนะครับหางเดียวนะครับ และก็
ใช่ค่ะ
นะครับ จะย้ำนะครับผมจะย้ำนะครับชุดที่อชมพู่ให้ต่องวดด้วยท่านผู้ชมนะครับผม ก็จะสรุปให้ในคลิปนี้ด้วย นะครับเพื่อ FC บางท่านนะครับไม่ได้ดูนะครับก็จะสรุปในชุดนี้ให้ดูด้วยนะครับชุดเต็มบนล่างและก็ชุดที่อชมพู่ คัดสรุปเน้นให้เนาะอชมพู่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่คลิปนี้จะเน้นย้ำหวยซองสายอชมพู่ท่านผู้ชม เป็นยังไงครับทางโน้นฝนตกไหมอชมพู่
ใช่ค่ะ 3 วันแล้วค่ะ
3 วันแล้ว
ตก3 วันค่ะวันนี้ก็ตกตกหยุดหยุดตอนนี้ก็กระปิดกระปอยค่ะตกทั้งวันเลยค่ะ
ครับ นะครับช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝน เข้าสู่ฤดูฝนแล้วท่านผู้ชมนะครับแถวบ้านเฮาก็เข้าสู่ฤดูทำไร่ทำนาเข้าสู่ฤดูทำนาพี่น้องแถวบ้านกะว่านเลยพี่น้องส่วนมากจะเป็นนาหว่าน
ใช่ค่ะ
นะครับเขาเจ้าจะหว่านเอาพี่น้องจะเริ่มหว่านข้าวกันแล้ว นะครับแต่ก่อนจะเป็นหน้าดำพี่น้องยังจำได้สมัยที่ เฮ็ดนาตะกี้ท่านผู้ชมสมัย ตะกี้นะครับซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดนานะครับโอ้ นะครับกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดแต่ก่อนพี่น้องลำบาก <laughs> เอาคุยกันจักหน่อยพี่น้อง นะครับเอานะครับ มาฟังกันเลยนะครับผม
ค่ะ วิ่งบนนะสวยซองมาบน
ครับ
บนอย่างเดียวนะบนอย่างเดียวเนาะ วิ่ง5ค่ะสายออกกำลังกาย5ค่ะ
วิ่ง5ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับ วิ่งบน วิ่งบน5นะครับเลขวิ่งเพิ่นจะตัวเดียวครับผม
ใช่ค่ะ เม็ดเดียวเลยค่ะ952พี่บ่าว
โอ้
พี่บ่าวเทียบชน พี่บ่าวเอาที่ผู้ส่งในไลน์ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ให้เขาดูด้วยอ่ะพี่เขาจะได้รู้ว่า
ครับ
เราเดี๋ยวเขาจะหาว่าเขาไม่เห็นหลักฐานใช่ไหมเดี๋ยวจะหาว่าอ.ชมพู่ทำไมเหมือนเลขของอ.ชมพู่เลยอย่างเงี้ยพี่บ่าว ใช่ไหมเพราะอันนั้นมันไม่ใช่ลายมือผู้
เป็นหวยซอง นี่ครับมีลายมือคนที่เขาส่งมาให้อ.ชมพู่อยู่นะครับผม ได้มาตรงกัน่
ใช
นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าให้ดูที่ไลน์นะครับท่านผู้ชมนะครับอ.ชมพู่เป็นส่งไม่เบิ่งน้ำนะครับเดี๋ยว FC จะว่าอ้าว ทำไมตรงกันเลยกับของอ.ชมพู่นะครับ
ใช่ พอจะพูดถึงว่าพูดถึงขนลุกเลยไงว่าเอ้ยเลขมัน ชนกันอย่างนี้เราก็ขอให้ได้แบบว่ารวยกันเนาะพี่บ่าวเนาะ
ย้ำ3ตัว3ตัวตัวไหนครับอ.ชมพู่
952ค่ะ
952
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ
เขาตัดมาให้คือ52แล้วก็95นะก็ตัดให้เลยนะ
ครับ อ๋อตัด2 ตัวมาให้
เขากลัวว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นใช่
52กับ 95
ใช่ค่ะเขาตัดมาให้อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นน่ะพี่บ่าวเขาตัดมาแบบเนี้ยเนาะ
ครับ
ผู้ก็ขนลุกเลยเหมือนกันอ้า ทำไมผู้มั่นใจเลยงานนี้มีรวยกันยกช่องพี่บ่าวแน่เลย มีการงานที่มีรวยกันแน่ยกช่องอ่ะ
ผมก็ตื่นเต้นเลยนะเนี่ย อ.ชมพู่นะครับ
แล้วเลขนี้ก็เนาะพี่บ่าวเนาะเลขประจำตำแหน่งพี่บ่าวด้วยนะ59อ่ะ
ใช่เพราะว่า59เนี่ยบ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่ตั้งแต่อ.ชมพู่ลงให้นะครับผมลงให้ชุดบนนะครับชุดบนก็มี58 59อ.ชมพู่ว่าติดหาลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับก็ตรงบ่าวเฒ่าก็ได้ไว้แล้วนะครับไม่แน่เผื่อมารางวัลใหญ่เนาะอ.ชมพู่เนาะ
ใช่ FC ผู้ก็จวดกันไปแล้วล่ะทางที่ทางไลน์ผู้ปันนี้เขาจวดจ้าดฟาดเปี้ยงกันไปแล้วค่ะคุณพี่ขาเนาะ
ใช่
เหลือแต่ในช่องพี่บ่าวล่ะตอนเช้าเห็นก็แนวทางก็จวดเลยนะ
จะลงให้ตอนเช้าวันที่16พฤษภาคม2568เลยได้อพี่น้องเด้อนะครับจะลงให้ตอนเช้านะครับ952นะครับถ้าเลขวิ่งวิ่ง5เม็ดเดียววิ่งบน5นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งเพิ่นวิ่งบน3เม็ดเดียว3มาหลักร้อยผู้ใดมักเลขวิ่งตัวเดียวนะครับชุด3ตัวนะครับหางเดียว952เพิ่นตัดให้นะครับชุดที่เพิ่นส่งมาให้อ.ชมพู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าดูตัด52กับ95นะครับผู้ใดมัก952 295นะครับบ่าวเฒ่าก็มักเดี๋ยวก็ต้องหาไว้นะพี่น้องนะเอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมนะครับหวยซองอ.ชมพู่งวดที่ผ่านมานะครับวิ่งบน3นะครับมาแต่เลขวิ่งท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมางวดแรกนะครับเลขเด่นเลขวิ่งถือว่าแม่นนะครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ FC รอนะครับหวยซองสายอ.ชมพู่นะครับท่านผู้ชม16พฤษภาคม2568วิ่งบนเลขเด่นเลขวิ่ง5นะครับ952นะครับเพิ่นตัดให้2ตัวคือ52กับ95เอาท่านผู้ชมดูในไลน์นะครับชุดที่อ.ชมพู่นี่ครับผมนะครับชุดที่เพิ่นส่งมาให้ได้อพี่น้องเด้อหวยซองอันนี้เป็นลายมือนะครับผู้ที่เพิ่นส่งมาให้อ.ชมพู่เดี๋ยว FC จะว่าทำไมได้ตรงกันเพิ่นเพิ่งส่งมาให้ตรงกันกับของอ.ชมพู่วิ่งบน5นะครับท่านผู้ชมนะครับชุด3ตัว952นะครับเพิ่นตัดให้52 95นะครับอ.ชมพู่บอกว่าให้ FC เบิ่งนำท่านผู้ชมเนี่ยครับหางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ952เอานี่ครับตรงกันกับอ.ชมพู่ท่านผู้ชมนะครับชุดโค้งสุดท้ายอ.ชมพู่นะครับผมวิ่งบน5นะครับ5952นี่เห็นไหมครับตรงกันเลยนะครับตัวเน้น952นะครับของอ.ชมพู่หลักร้อย259นะครับอ.ชมพู่ให้เน้น952นะครับตัวรอง252 552อ.ชมพู่เน้นที่52วิ่งล่าง1กับ2เด่นที่1 17นะครับ16วงกลมที่17นะครับม้ามืด98อันนี้เป็นชุดที่อ.ชมพู่ โค้งสุดท้ายอ่ะชุดต่องวดพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าสรุปให้ในคลิปนี้ไปเลยนะครับชุดบนชุดล่างนะครับชุดบนชุดล่างนะครับ บน4คู่ล่าง4คู่นะครับวิ่งบนวิ่ง5ถ้าเต็มชุด53 54 58 59นะครับวิ่งล่างเต็มชุดนะครับเหล็กวิ่งล่าง2กับ1เต็มชุด72 71นะครับ62 61อันนี้ชุดเต็มอชมพู่นะครับผมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ สรุปให้ FC ได้เบิ่งนำนะครับผมแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนี่ นะครับตรงกับชุดหวยซองนะครับ952 5952นะครับชุดล่าง เด่น1กับ2วิ่ง1กับ2เด่นที่17ตัวรอง16มามืดถ้า16 17บ่มาเพิ่นว่า98มามืดอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เอาหวยซองพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอพี่น้อง952หางเดียววิ่งบนวิ่ง5นะครับ ถ้าหาลอตเตอรี่ท่านพี่น้องถ้าเหลือจัดไว้เลยนะครับเผื่อมาเลขท้าย3ตัวหรือเลขท้ายรางวัลใหญ่นะเป็นแนวทางในพี่น้องได้หาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งซื่อๆนะครับ2ตัว5295แคปหน้าจอครับผม ถือว่าได้มาตรงกันนะครับอชมพู่
ใช่ค่ะตรงกันค่ะเขาก็ ฝากมาบอกว่าอย่าเผลอนะเลขของเขาอะเลขในเลขซองเนี่ย งวดที่ผ่านมาวิ่งค่ะวิ่ง 3แล้วเขาก็ฝากขอโทษมานะฝากบอกไม่เป็นไรเรางวดแรกก็ยังดียังแบบว่าสายออกกำลังกายกันเนาะ
ครับ ครับ ครับ
บางท่านชอบสายออกกำลังกายหรือไม่ชอบตัวที่เขาให้มาเรามีตัวเด็ดๆก็ไปเทียบชนกับสายออกกำลังกายเขาเนาะพี่บ่าวนะ
ครับ
ใช่นะ
ครับ
จับได้เลยอ่ะสายออกกำลังกายสายวิ่งอ่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะนะฮะห้าเนี่ยเขาค่อนข้างแล้วงวดนี้เขาก็ค่อนข้างมั่นใจนะฮะพี่บ่าว
ตรงกับที่อชมพู่เน้นให้ด้วยนะก็ถือว่าบ่หลายตัวท่านผู้ชมถือว่าไม่เยอะนะพี่น้องนะ
ใช่ เม็ดเดียวอ่ะ
เพิ่มความมั่นใจ
ใช่มันเม็ดเดียวพี่บ่าวผู้เห็นผู้ยังงงเลยว่าอุ้ยทำไมมันแบบว่ามาตรงกันเหลือเกินต้องแต่เลขนี้ไม่ดังนะพี่บ่าวเนาะ
ครับ ครับไม่ดังไม่ดัง 52ไม่ดังแต่ 59 59วันนี้
ไม่น่าดัง ไม่น่า
ลองดูนะครับลอตเตอรี่จะเหลือไหมนะพี่น้องเนาะจะเหลือบ่เพราะว่าลอตเตอรี่ก็เริ่มหายากแล้ว59 95เอานะครับ ขอบคุณอชมพู่แล้วก็ขอบคุณนะครับผมผู้ที่เพิ่น ให้มาได้พี่น้องเด้อนะครับขอบคุณเพิ่นนะครับที่เพิ่น เมตตาพี่น้องนะครับผมขอบคุณอชมพู่ครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับให้เฮงๆให้รวยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะพี่บ่าวก็เนาะขอให้คุณพ่อคุณแม่และรวมทั้งพี่บ่าวก็งวดนี้ว่าเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นรับเงินกันนะค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ เอานะครับท่านผู้ชม อ.ชมพู่นะครับมาตามนัดนะครับผม หวยซองสายอ.ชมพู่นะครับเป็นหวยซองเด้อพี่น้องเด้อ หางเดียวนะครับท่านผู้ชม เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณอ.ชมพู่ขอบคุณผู้ที่เป็นไหนมาขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นไหนแนวทางนะครับเลขคำนวณแน่นะครับ เลขทูบแน่นะครับท่านผู้ชมเลขฝันแน่นะครับอันนี้เป็นหวยซองนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน นะครับขอให้ทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ